ถ้ามีคนปฏิเสธเรา เพราะว่าไม่เห็นคุณค่าของเราแล้วก็ควรจะทำอย่างไรดีคะครูคะเชิดใส่สิคะไม่เห็นต้องแคร์เลย แล้วคุณน่ะรู้คุณค่าในตัวคุณหรือเปล่า คนอื่นไม่รู้คุณค่าคุณไม่น่ากลัวเท่ากับตัวคุณไม่รู้คุณค่าตัวคุณเองนะ ถ้าคุณกำลังลดความสุขของคุณลง เพียงเพราะต้องการให้ใครบางคนยอมรับคุณลำบากแล้วนะคะ คุณไม่สามารถอยู่ในสภาวะนั้นได้ตลอดชีวิตหรอก เป็นตัวของตัวเอง ใช้ชีวิตให้มีความสุข เห็นคุณค่าตัวเองให้มาก คนที่เห็นคุณค่าตัวเองมักจะมีเสน่ห์นะ แล้วคนที่เขารักคุณในแบบที่คุณเป็นมันมีอยู่แล้วบนโลกใบนี้ อย่ารู้สึกขาดแคลนแม้กระทั่งคนรู้ใจ คนรู้ใจมีมากมายค่ะ แต่ตอนนี้คุณต้องรู้ใจตัวเองให้ได้ก่อน แล้วก็รักตัวเองให้เป็นก่อน เมื่อก่อนครูเป็นคนหนึ่งเลยนะคะ ที่ผิดหวังเรื่องความรักเยอะมากๆค่ะ แต่เมื่อเริ่มมาเห็นคุณค่าตัวเอง เริ่มรักตัวเอง กลายเป็นเราดึงดูดคู่รักที่ดี เห็นคุณค่าเราเทิดทูนเราให้เกียรติเรารักเรามากๆเลย ชีวิตเปลี่ยนไปจริงๆค่ะ จากคนที่เคยผิดหวังเรื่องความรัก ดังนั้นอยากจะบอกทุกคนค่ะว่าคุณมีดีในแบบของคุณ และคุณก็มีคนที่คู่ควรของคุณ ถ้าใครเขาจะไม่เห็นคุณค่าคุณก็ปล่อยเขาไปเถอะค่ะแล้วขอให้เขาโชคดี ส่วนคุณก็เดินหน้าต่อดูแลตัวเองต่อไป แล้วถึงจังหวะดีๆ คนดีๆมาหาคุณอย่างแน่นอนค่ะ และเมื่อถึงเวลาที่ใช่คนที่ใช่ก็จะเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนค่ะ